สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำข้าวจี่ ใครอยากกินข้าวจี่ เก็บไปทำนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ดูตามนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เอาข้าวมาปั้นในฝา ฝากระปุกฝาขวดอะไรสักอย่างหนึ่งให้มัน เอ่อ ปั้นให้มันแน่นๆ แล้วก็มีเนย มีข้าวเหนียว แล้วก็เกลือแค่นี้ค่ะ เนยยี่ห้ออะไรก็ได้ พอปั้นข้าวได้แล้ว ปั้นข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วค่อยมาเอาเนยลงกระทะค่ะ เอาเนยลงกระทะเสร็จแล้วก็ ข้าวเหนียวชุบไข่ ตีไข่ลงไปค่ะ ตีไข่ มันแตกแล้วก็ข้าวเหนียวชุบไข่ โอ้ยเนาะ ถ่ายกล้องจับโทรศัพท์มือหนึ่งแล้วก็ถ่ายมือหนึ่ง เห็นไม่ถนัดค่ะ แล้วก็เอาลงทอด พอไข่สุก ใครจะเอาให้กรอบแค่ไหนก็ได้ ถ้าอยากให้กรอบก็ เพิ่มไฟแรงนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบข้างนอกกรอบก็ เพิ่มไฟนะคะ อืม อืม อร่อยมากเลย นุ่มมาก เกลือกับไข่ ง่ายๆค่ะ ข้าวจี่ต่างประเทศ จำสูตรไปทำกันเลยนะคะ